สวัสดีค่ะ เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม เรารวมบ้านพักพูลวิลล่านครนายกปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้ชมกันค่ะ หนึ่ง บ้านแอชดีม แบบสามห้องนอน ห้องน้ำในตัวมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ สระว่ายน้ำส่วนตัวระบบเกลือพร้อมสไลเดอร์ค่ะ ห้องนั่งเล่นมีชุดคาราโอเกะเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ ดาดฟ้ามีอ่างแช่ตัวมองชมวิวเขาบรรยากาศดีมากๆค่ะ สอง มีดวิลล่า สระส่วนกลางวิวเขาสุดฟินใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากค่ะ เป็นวิวสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์ เป็นบ้านพักสองชั้นนะคะ ชั้นล่างเป็นโซนรับแขก ห้องครัวอุปกรณ์ครบครัน ชั้นบนมีสองห้องนอนนะคะ มองเห็นวิวด้านนอก น่าพักผ่อนมากๆค่ะ สาม พาราเมาท์เฟสหนึ่ง สระว่ายน้ำระบบเกลือ มีห่วงยางแฟนซีให้ด้วยนะคะ ห้องครัวอุปกรณ์ครบ ในบ้านมีโต๊ะพูลและคาราโอเกะด้วยค่ะ มีสี่ห้องนอนมองเห็นวิวสระและสามารถจองสองหลังติดกันได้ด้วยนะคะ สี่ พาราเมาท์เฟสสอง มีทั้งหมด แปด หลังให้เลือก ฟังก์ชันครบ ทำอาหารได้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวค่ะ สระว่ายน้ำระบบเกลือพร้อมสไลเดอร์ค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน พักได้สูงสุด สิบสี่ ท่านค่ะ อุปกรณ์ครัวครบ คาราโอเกะก็มีนะคะ น่ามาพักผ่อนมากๆค่ะ ห้า ซับทาราวิลล่า ติดริมแม่น้ำนครนายก ใกล้เขื่อนขุนด่าน เหมาะสำหรับการจัดเอาท์ติ้งได้ค่ะ หก ยานะ สาม ห้องนอน ลานสนามหญ้า เอาท์ดอร์บริเวณกว้าง พื้นที่ส่วนตัวสำหรับปาร์ตี้ทานอาหาร ดื่มแบบชิลๆ ใกล้เขื่อนขุนด่านมากเลยค่ะ เจ็ด My Home Villa สาม ห้องนอน วิวภูเขาใกล้เขื่อนเหมือนมาพักผ่อนบ้านญาติ อบอุ่นมากค่ะ แปด โรงนาพูลวิลล่าแบบสองห้องนอน ตกแต่งสไตล์โรงนาแบบต่างประเทศ ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวใกล้แก่งสามชั้นเพียง เจ็ดร้อย เมตร มีคาราโอเกะครบครัน พร้อมอาหารเช้าด้วยนะคะ เก้า โจวิลล่าแบบ ห้า ห้องนอน บ้านหลังใหญ่ริมสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์บรรยากาศดีมาก เปิดมาเห็นวิวสนามกอล์ฟแบบนี้เลยค่ะ สิบ โจวิลล่าแบบหนึ่งห้องนอน ใต้ถุนบ้านมีโต๊ะรับประทานอาหารและมีลานกิจกรรม อยู่ในโครงการสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์บรรยากาศดีมากค่ะ เอ็ด พรีมพูลวิลล่าแบบหนึ่งห้องนอน เหมาะสำหรับคู่รักส่วนตัวทานอาหาร ดื่มแบบชิลๆเบาๆพร้อมอาหารเช้าด้วยค่ะ หากใครสนใจติดต่อได้ที่เว็บไซต์ banpakpoolvillathailand ดอท คอม ค่ะ